ฝึกเดินเร็วช่วยผอมเร็ว คลิปนี้เหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการผอมด้วยวิธีง่ายๆ การเดินที่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ทำให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้ในระดับสูงสุด ในเวลาเพียง 20 นาทีเท่านั้น เรียกว่า High Intensity Interval Training ถือเป็นวิธีการออกกำลังกายสไตล์คาร์ดิโอที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจและเพิ่มการเผาผลาญในร่างกาย เทคนิคง่ายๆ โดยเดินวันละ 1 ชั่วโมงจะช่วยทำให้การเผาผลาญระบบในร่างกายมากขึ้น การเดินด้วยความเร็ว 3 กิโลต่อชั่วโมง ต่อเนื่อง 30 นาทีจะช่วยเผาผลาญพลังงานได้ประมาณ 75 แคลอรี่ หากเพิ่มความเร็ว 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะสามารถเผาผลาญพลังงานได้มากถึง 99 แคลอรี่ สังเกตคนญี่ปุ่นจะสุขภาพแข็งแรงไม่อ้วน เพราะถูกฝึกให้ขยันเดินตั้งแต่เด็ก เดิน109เท่ากับ 1 นาทีของการยกน้ำหนัก เดิน 159 เท่ากับ 1 นาทีของการว่ายน้ำ ความรู้สุขภาพดีๆ มีเยอะแยะชอบไหมคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม บาย